เรื่องของเยาวชนนะครับผมวิตกกังวลว่าคุณเพนกวินอาจจะเสียชีวิตได้นี่ก็ เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ น่าจะสิบกว่าวันแล้วมั้งครับที่คุณเพนกวินเอ่อประท้วงความไม่ยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมด้วยการอดอาหาร ผมไม่ได้เป็นห่วงคุณเพนกวินอย่างเดียวแต่เป็นห่วงว่าสถานการณ์บ้านเมือง สิ่งที่เราวิตกกังวลกัน ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์จะเกิดผลกระทบ หรือว่าเกิดจะเสื่อมความเสื่อมทรุดของสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น จะหนักมากขึ้น ถ้าเราตั้งข้อสมมติฐานว่าถ้าเพนกวินเสียชีวิตจากการอดอาหารผมว่า ถ้าถึงวันนั้นจริงเนี่ยนะครับ กษัตริย์จะพ่ายแพ้นะครับ คำว่ากษัตริย์พ่ายแพ้ไม่ได้หมายความว่า พัง พังทันทีทันใดไม่ใช่ครับ แต่การเสื่อมทรุด ของสถาบันกษัตริย์ที่อันตรายที่สุดที่ขณะนี้กำลังเสื่อมทรุดก็คือ ความศรัทธาของประชาชน ถ้าเราจะดู การประท้วงด้วยการอดอาหาร ของนักโทษการเมืองในอดีต ไม่ว่าจะเป็น ในอังกฤษหรือในหลายประเทศ ที่เมื่อก่อนเขายังใช้วิธีการ เอ่อการจับกุมกุมขังไม่ให้ประกันตัวเนี่ย ขังยาว มันเป็นเรื่องที่โลกเขาให้ความสนใจมาก ดังนั้น ถ้าเกิดเพนกวินเกิดเสียชีวิตเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุด ที่ผมคิดว่า กษัตริย์จะเอาความรู้สึก สะใจ กับสิ่งที่ตนเกลียดชังมาแลกนั้นผมว่ามันไม่คุ้มครับ ถ้าเพนกวินเสียชีวิต สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ สถาบันกษัตริย์ก็คือ ทุกคนจะมองไปที่ รัชกาลที่สิบ ว่าท่านมีมีส่วนสำคัญที่สุด ที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมเป๋ ศาลเองก็หมดความ มีมนุษยธรรมศาลเองก็หมดความเมตตา และมันจะไปผสมกับสิ่งที่ มันน่าเชื่อมาก่อนแล้วก็คือ แม้แต่ พระโอรสขององค์ของท่านสี่คนซึ่งเคยมีการรับรองกันแล้วคือลูกที่เกิดกับยุวธิดาพี่ชายของสิริวัณวลีอีกสี่คน ที่ท่าน ปล่อยทิ้ง ทอดทิ้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกาต้องขอลี้ภัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาโดยเด็กเหล่านี้ไม่มีความผิดเลยเมื่อประมาณ ยี่สิบปีที่แล้ว เด็กเหล่านี้ยังอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะสักคนเดียวครับ ท่านก็ไม่รับรอง และก็ไม่ให้กลับประเทศ ดังนั้น ความรู้สึกว่าพระมหากษัตริย์ ควรจะมีเมตตา ต่อพระสงฆ์นิกร ความรู้สึกที่เราสร้างโมเดลไว้ว่าพระมหากษัตริย์จะต้องเป็นพ่อของแผ่นดินเนี่ยมันจบแล้ว ก็พ่ออะไรไม่ได้ไม่ได้รักลูกเลย ลูกแท้ๆของท่าน ก็เป็นบทพิสูจน์มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วที่ท่านทอดทิ้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ลูกแท้ๆของท่านคนหนึ่งในนั้นก็เจ็บป่วยอย่างน่าสงสารที่สุด คือคนที่เป็นหมอ แล้ววันนี้ประชาชนที่เราสมมุติว่าเป็นเป็นลูกของท่านท่านเป็นบิดา ท่านกลับเครียดแค้น ส่งสัญญาณที่ชัดเจน จนกระทั่งเกิดการเสียชีวิตขึ้น ผมว่าเรื่องนี้ ความศรัทธา หรือโมเดล ที่ เรา จัดไว้เป็นปรัชญาการปกครองว่ากษัตริย์เป็นเสมือนบิดาแห่งแผ่นดินนั้นบิดาของประชาชนนั้น จบเลยครับ ผมไม่อยากให้ถึงตรงนั้นนะครับ ถ้าท่านจะมองว่าเขาเป็นคนผิดมีความผิด แต่วันนี้สิ่งที่เขาเรียกร้อง เขาไม่ได้เรียกร้องว่าเขาไม่ผิดนะ เขา ใช้ขอใช้สิทธิ์การต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม แค่ แค่จะขอใช้สิทธิ์การต่อสู้ในตามกระบวนยุติธรรม ท่านก็ไม่ให้เขาซะแล้ว เริ่มต้นจาก ไม่ให้ประกันตัว และส่งสัญญาณขังลืม เริ่มต้นจาก เมื่อศาล ส่งเข้าในเรือนจำก็ผิดเรือนจำ ไม่เป็นไปตามเรือนจำที่ศาลสั่ง แล้ววันนี้ เพนกวิน ถูกย้ายคุกอีกครับ โดยอ้างข้อกฎหมายว่าละเมิดอำนาจศาล แล้วส่งไปอยู่อีกคุกที่ปทุมธานี จริงๆเนี่ยเขาก็ติดคุกในคดีใหญ่อยู่แล้วไอ้คดีละเมิดอำนาจศาลแค่ไม่กี่วันเนี่ยต้องย้ายเข้าไปทำไม ดังนั้นวันนี้มันเห็นชัดว่ากรณี ที่ศาลกระทำกับ ผู้ถูกต้องขังจากคือแกนนำของคณะราษฎรนี้มันชัดเจน ว่าท่านได้รับสัญญาณแน่นอนจากเบื้องบน ผมจึงขอ นำจดหมายของเพนกวินนะครับ มาถึงพี่น้อง อย่างไรที่สุดผมก็พยายามจะทำหน้าที่ ที่จะสะท้อนความจริง ให้ไปถึงหู ของคนในรั้วในวังให้ได้ว่า สิ่งเหล่านี้คิดให้ดีครับ ผมไม่อยากเห็นเอาสถาบันกษัตริย์มาแลกกับ ความพึงพอใจจากการเสียชีวิตของประชาชนไม่ใช่ว่าจะเพราะเพนกวินใครก็ตามทีที่มีลักษณะ ถูกสะท้อนออกว่าเกิดจากความไม่พอใจของพระองค์ แล้วสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นแล้ว ในอดีต ก็คือกรณีหมอหยอง พันตำรวจตรีปากรมและคุณพลโทพิสิทธิ์มันเกิดขึ้นแล้วอย่างเห็นชัดเจน จริงอยู่ครับไม่มีหลักฐานว่า เขาตายเพราะอะไรแต่ทุกคนเชื่อว่ามีความสัมพันธ์กับเบื้องเบื้องบน จากข้อหาต่างๆและ ความพิโรธของพระองค์ที่ ประชาชนเชื่อว่ามีความร้ายกาจมาก พระองค์ท่าน ไม่ให้อภัยในเรื่องใดๆและเอาลงโทษอย่างรุนแรงซึ่งมีปรากฏการณ์ จากการข้าราช ข้าราชบริพารในวัง ไม่เคยมีข้าราชการ ถูกลงโทษรุนแรงอย่างที่เกิดขึ้นในวังเลย เราจะเห็นมีประกาศและประยุทธ์ก็เซ็นรับอยู่เป็นประจำก็คือ ปลดถอดยศ ปลดยึดเครื่องราช ลงโทษไม่มีเบี้ยหวัดบำนาญไม่ใช่คนเดียวครับ เอาละครับ สิ่งเหล่านี้ผมว่าเราพอเข้าใจได้ว่า พฤติกรรมของพระองค์อารมณ์ความรู้สึกพระองค์เป็นอย่างไรเรารู้กันหมดแล้ว ถ้ามา ถึงกรณีเพนกวินครั้งนี้อีกนี่ มันรุนแรงมาก นะครับ เพนกวินได้ทำจดหมาย นะครับ ถึง พี่น้องประชาชนนะครับ อยากจะได้ ให้ท่านได้เห็นรูปของเพนกวิน ในเวลานี้อีกเท่าที่เราจะค้นได้ล่าสุดนะครับ ที่จะขึ้นจอ ให้ท่านดูในระหว่างที่ผม อ่านจดหมายของของคุณเพนกวิน ที่ไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับ รูปของเพนกวินที่ เราได้ เห็นคุ้นตาและอาจจะไม่ได้เห็นเขาอีก ก็ยังไม่รู้ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา ถึงพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ด้วยหนึ่งสมองและสองมือของพี่น้องราษฎรทุกคน เราได้ทำลายหลังคาที่ปิดบังไม่ให้เราได้เห็นฟากฟ้าจนพังทลาย และเมื่อเพดานหลังคาเปิดกว้าง จนเราได้เห็นฟ้า เราจึงรู้ว่าแท้จริงแล้วฟ้าไม่ได้สูงอย่างที่เราคิด หากต่ำเสียจนคนบนดินต้องมอบ ต้องหมอบ กราบ ก้มตลอดเวลาเพราะฟ้าไม่สูงพอที่จะที่จะมี ที่ให้คนยืนหลังตรงได้ เมื่อแสงสว่างได้ส่องมาแล้วความมืดมิด ก็ไม่อาจจะปิดตาคนได้อีก เมื่อความจริงถูกเปิดเผย เผด็จการศักดินาก็ไม่อาจจะยืนอยู่บนหัวคนได้ เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเผด็จการศักดินารู้ตัวเองว่าเหลือวันเวลาไม่มากนัก จึงใช้ทุกวิถีทาง เพื่อยืดอายุขัยของตัวเองไปให้ได้ยาวนานที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองพร่ำเพรื่อ การใช้ศาลแบบไม่อายฟ้าอายดิน การใช้ความรุนแรงกับประชาชนแบบไม่สนใจโลก ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นพิษร้ายที่กร่อนทำลายเผด็จการศักดินา ให้สูญสิ้นลงไปภายหลัง เป็นเครื่องรับประกันว่าความล่มสลายของเผด็จการศักดินานั้น ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และการต่อสู้ ของประชาชนได้มาถึงจุดที่ไม่มีคำว่าแพ้เหลือแต่ชัยชนะที่เห็นอยู่เบื้องหน้า และจะต้องเดินทางไปถึงเพียงเท่านั้น ขอให้ทุกคนตั้งตา มองตรงไปยังเป้าหมายไม่หลงเลือนอุดมการณ์ที่เรามีร่วมกัน จับมือและกอดคอกันให้มั่น ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันจนถึงวันที่ฝันของเรา ฝันที่วีรชนประชาธิปไตยหลายต่อหลายรุ่น ได้ฝันมาอย่างต่อเนื่องจะเป็นจริงผมยังคงต่อสู้อยู่ข้างใน คู่ขนานไปกับพี่น้องที่ต่อสู้ข้างนอก เมื่อถึงวันนั้นวันที่ประเทศไทยไม่มีปรสิต สิงสูบเลือดประชาชน วันที่ประเทศไทยจะไม่มีการรัฐประหาร วันที่ประเทศไทยจะไม่มีกฎหมายปิดปากประชาชน เราจะร่วมฉลองชัยชนะไปด้วยกันคือ หากร่างกายผม ไม่อาจอยู่ร่วมฉลองจิตวิญญาณของผม จะยังคงอยู่ ยินดีเคียงข้างพี่น้องทุกคนตลอดกาล ด้วยรักและภักดีต่อสถาบันประชาชนศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญพิชีวรักษ์ ที่ผมนำจดหมายนี้มาอ่าน ผม ต้องการจะสะท้อนให้เห็นความจริง ความจริงที่ไม่ได้เป็นไปตามที่เราประสงค์นะครับ ความจริงตามภาวะวิสัยก็คือหนึ่ง ความมุ่งมั่น ของเพนกวินนี้เต็มที่ ถ้าใครจะบอกว่ามุ่ง คนอีกฝ่ายหนึ่งจะบอกมุ่งมั่นก็ให้เสียชีวิตเสีย ท่านคิดได้ แต่วันนี้ ถ้าผู้ปกครองคิดอย่างนี้ นี่คือความวิบัติของระบบปกครองของไทยวันนี้ครับ ผมไม่ได้เรียกร้องให้พระมหากษัตริย์มีเมตตาแต่ถ้าท่านจะมีเมตตาผมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่สิ่งที่ผมเรียกร้องวันนี้คือ เราควร จะให้กระบวนการยุติธรรมเป็นไปตามครรลองของหลักนิติธรรมสิทธิของผู้ต้องหาในการประกันตัวเป็นไปตามกฎหมาย อันนี้มีคุณค่ามาก ไม่ใช่ลงโทษตั้งแต่เขายังไม่มียังไม่มีคำพิพากษา แล้วให้เขาตายทั้งๆที่เห็นอย่างนี้เนี่ย อันนี้ไม่ใช่หลักนิติธรรมครับ แล้วนี่คือการพังทลายของหลักนิติธรรม และเป็นการพังทลาย ต่อศรัทธาที่มีต่อกษัตริย์ ประเด็นที่สอง จดหมายฉบับนี้ ถูกเรียบเรียง มาได้อย่างไร ถ้าใครจะบอกว่าเป็นการเขียนสวมรอยเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะสำนวนทั้งหมดนี้เราเข้าใจเขาได้ วันนี้ความจริงข้าราชการ แม้แต่ในเรือนจำเนี่ย เขาก็ไม่เห็นด้วยต่อสิ่งที่ บ้านเมืองกำลังดำเนินการกดขี่หรือกลั่นแกล้งบุคคลประชาชนโดยเฉพาะ คณะราษฎร กระบวนการจัดการถ่ายทอดข้อมูลจึงเกิดขึ้น อย่าลืมนะครับ ในคุกเนี่ยเวลาท่านไปเยี่ยมเนี่ย เจอกันที่หน้ากรงเนี่ย พูดเนี่ยเขายังอัดเทปหมดนะฮะ ดังนั้นข้อความที่เขาส่งออกมานี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงว่า พลังเงียบที่ต่อต้านความไม่ถูกต้องของการใช้อำนาจ ของเบื้องบนที่ส่งมาที่ศาลและราชทัณฑ์นั้น ไม่อาจจะขัดขวาง เจตจำนง ของเพนกวินและไม่อาจจะขัดขวางกระบวนการที่จะถ่ายทอดความคิดออกมาได้ ไม่ต้องถามแล้วนะครับว่ามันออกมายังไง แต่สิ่งที่ผม นำเสนอวันนี้ด้วยเหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือ ในระบบข่าวสารในประเทศ คงไม่มีการ ถ่ายทอดเนื้อความเต็มที่อย่างนี้ การชุมนุมวันนี้ มีที่หน้าศาล และผล ก็คงจะทราบแล้วว่า เป็นสิ่งที่ไม่เกินความคาดหมายนี่นะครับ ผมอยากจะบอกให้ท่านเห็นความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่า ย้อนหลังกลับไปการชุมนุมเมื่อวันที่การชุมนุมใหญ่ที่ราชประสงค์ มันได้สะท้อนให้เห็นความเป็นจริงแล้วว่า แม้ รัฐบาล จะ ใช้ การปราบปราม ที่คนเชื่อว่ารัฐบาลเชื่อมตรงกับพระราชวัง ในเหตุการณ์เมื่อวันที่ยี่สิบที่รุนแรงที่สุด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าประชาชนจะหวาดกลัว คนเป็นผู้ปกครองรัฐเนี่ยครับ เราต้องอ่านทัศนคติของสังคมให้ได้การชุมนุมของประชาชนนั้น เป็นการสะท้อนออกถึงทัศนคติของมหาชน ซึ่งผมพูดหลายครั้งว่าในรอบระยะเวลาหนึ่งปีเศษๆที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ แม้จะใช้กฎหมาย ที่แอบแฝง ด้วยการควบคุมฝูงชน กีด ปิดกั้นการชุมนุมของนายประยุทธ์ โดยการใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินเรื่องโควิดก็ดีหรือใช้ กฎหมายมาตราอื่นๆยกระดับถึงหนึ่งหนึ่งสอง จับแล้วไม่ให้ประกันตัว วันนี้ ก็เห็นชัดเจนว่า ไม่สามารถ จะหยุดยั้งการชุมนุมของประชาชนได้ วันนี้คนที่มีอำนาจรัฐถืออำนาจรัฐมีสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือนายประยุทธ์ในฐานะรัฐบาล อีกส่วนหนึ่งคือพระราชวัง ที่เป็นผู้ถืออำนาจรัฐตัวจริงเนี่ย จะต้องเห็น จิตใจของมหาชนเป็นเช่นนี้แล้ว ท่านจะจับกันอีกกี่คน ท่านจะจับแกนนำ ก็ยังมีแกนนำลุกขึ้นมาสู้อีก ยิ่งการชุมนุม เมื่อวันพุธที่ผ่านมายิ่งเห็นชัดเจนว่า จิตใจของประชาชนนี่พร้อม จะเข้าร่วมการชุมนุม โดยเห็นได้ชัดจาก การนัดหมาย เขานัดล่วงหน้าว่าเจอกันวันที่ยี่สิบสี่แต่ที่ใดยังไม่บอกเนี่ยเขาบอกล่วงหน้าไว้แล้วแต่ไม่บอกสถานที่ แล้วเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนจากการชุมนุมเขาก็เปิดข่าวออนไลน์กันไปคนก็มากันเนืองแน่น อย่างที่ท่านเห็น นะครับ ผมให้ท่านดูรูป อดีตนิดหน่อยนะครับ ถ้าแอดมินจะโพสต์ภาพต่อไปเลยก็ได้นะครับในระหว่างที่ผมคุยอยู่นี้ นี่ครับ เขายังยืนยัน ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ขึ้นเป็นคัดเอาหน้าเวที ผมถามหน่อยว่า ถ้าท่านคิดว่าจะใช้ความหวาดกลัวกระทำกับเขาเนี่ย ทำไมวันนี้ สิ่งนั้นมันไม่เป็นผลเลย ผมถึงพูดเสมอว่าตกลงสถาบันกษัตริย์นี่ จะชนะใจประชาชนหรือจะชนะกายประชาชนวันนี้การชนะใจประชาชน พ่ายแพ้โดยสิ้นเชิงแล้วครับ เพียงแต่ว่าการชนะกายประชาชนก็ไม่ชนะ คนก็ยังออกมาชุมนุมอยู่อีก ท่านจะเห็นนะครับ ป้ายต่างๆที่เขานำเสนอ ยังยังมั่นคง ไม่เพียงแต่ปล่อยเพื่อเราการยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง การเสนอการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์น้องไมค์ลุกขึ้นรู้ทั้งรู้ว่าจะต้องติดคุก จะต้องถูกลงโทษจะต้องเป็นเป้าหมายของการลงโทษอย่างรุนแรง เขาก็ยังกล้าขึ้นมาพูดบนเวที และตลอดเวลาของการปราศัยผู้คนเนืองแน่นไปหมด เขาเปล่งเสียงเป็นระยะระยะศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ถามว่าจับได้ไหมครับ หนึ่งหนึ่งสอง วันนี้จับอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละครับ ในในในประเทศที่ไม่มีกฎเกณฑ์แล้ว แต่ทำไมไม่จับ ก็มันเต็มเมืองก็หมดแล้วนี่ครับจะจับกันยังไง ตำรวจก็รู้ ว่าเอาคุกขังความจริงไม่ได้ เอาคุกขังประชาชนเรือนแสนเรือนล้านไม่ได้ วันนี้ประชาชนจึงใช้การเปล่งวาจาศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญอย่างนี้ยังไม่รู้สัญญาณอีกหรือว่า นี่คืออันตรายของสถาบันกษัตริย์และการแก้ปัญหาไม่ได้ หาทางออกด้วยการใช้อำนาจ คุกตาราง ตำรวจความรุนแรง การไล่ทำร้าย ไม่ได้หรอกครับ ผมว่าวันนี้หันมาสู่การประนีประนอม นั่นคือทางออกที่ดีที่สุด หันมาเอาใจเอาชนะใจประชาชน ผมได้ข่าวแม้ผมจะรู้เบื้องหลัง แต่ผมก็ถือว่า อย่างน้อยที่สุดสถาบันกษัตริย์ขยับแต่ขยับน้อยมาก นั่นก็คือ ในหลวงออกข่าวรับผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์ชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนา เป็นคนไข้ ในการดูแลของพระองค์ อันนี้ก็ถือว่าดีครับแม้ว่าจริงๆแล้วมันจะเกิดด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นไปได้ว่ามีตำรวจ ได้รับบาดเจ็บด้วยมีนักข่าวด้วยและกลายเป็น ข่าว โด่งดังในต่างประเทศว่าตำรวจตั้งใจยิงนักข่าว ก็แล้วแต่ครับแต่ผมถือว่าสัญญาณอย่างเงี้ยดี แต่ใครจะมองยังไงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมอยากให้สัญญาณที่ ส่งสัญญาณของการประนีประนอมเนี่ย เอ่อ ให้แรงกว่านี้ การขยการขยับ ระหว่างกล้ามากเก่งมากขอบใจส่งสัญญาณไปให้คนลุกขึ้นมาต่อต้าน ให้กระทำการทำร้ายกับประชาชนที่เห็นต่างจากพระมหากษัตริย์นั้นมันแรงเหลือเกิน ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับ กล้ามากเก่งมากขอบใจนี่เหมือนกวางกระโดดไปไกลเลยครับ แต่ว่ามิตรไมตรีที่พระมหากษัตริย์ให้ประชาชนนี่มันเหมือนหอยทากครับ กระดืบทีละนิดทีละนิด ถ้าเปรียบเทียบแล้วมันไม่ทันกัน